สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 17 นะคะ 17 กันยายน 2567 ค่ะ <laughs> อาหารเช้าของแม่คือขนมจีนน้ำเงี้ยว
ไก่ทอด
ขนมจีนน้ำเงี้ยวกับไก่ทอดนะคะ
ไก่ทอด
นี่ ไก่ทอดน่องหนึ่ง ก็ขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่ ขนมจีนน้ำเงี้ยวใส่ถ้วยหูถ้วยมีหู กันหล่น กินข้าวเช้านะคะ
อืม
ส่วนของพ่อ ปั่นนะคะนี่ ข้าวแครอทปูอัดปั่นนะคะเดี๋ยวเอาไปให้พ่อกิน ปั่นเสร็จแล้วต้องมาเวฟอีกทีหนึ่งพ่อเขาชอบกินอุ่นๆ เดี๋ยวก็จะเอาใส่เครื่องเอาใส่ชามแล้วก็ เข้าเวฟ <laughs> ก็ไปให้พ่อกิน ดูดิสีสันน่ากินมากเลย <laughs> สีแครอทต้ม <laughs> เราไปดูพ่อกัน <laughs> ดูผมกระดก พ่อนอนอยู่ในห้อง
ที่มีคนร้องเรียนก็เลยไปทบทวนข้อสอบและคำตอบแล้วพบว่ามีการเฉลยคำตอบที่ไม่ถูกต้อง
พ่อจ๋าเดี๋ยว รอแป๊บนึงนะ
และเฉลยสลับข้อทำให้คะแนนของผู้สอบมีความคลาดเคลื่อน
พ่อ หลับป่ะเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
และลำดับของผู้ที่ผ่านการสอบมันก็เลยเปลี่ยนแปลงไป มีทั้งลำดับคงเดิม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ลำดับสูงขึ้นและลำดับลดลง
เดี๋ยวเอาข้าวมากิน
แถลงการก็ยังบอกว่าส
โอเค
จะไม่ได้เหรอ
พวสระแก้วเป็นเขตใหม่ขาดบุคลากรการสอบและส่วนใหญ่เป็นคนบรรจุใหม่
ปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าเว็บอยู่ จ้ะ
ขาดประสบการณ์ในเรื่องนี้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ
เอาตกลง
รอแป๊บนะรักนะจุ๊บ
เมื่อวานนี้มาบอกว่าแค่หยิบชื่อ
ผิด
ๆรออีกแป๊บเดียว
ผิด จากคนที่ได้ที่หนึ่งจริง บังเอิญชื่อมันติดกัน
ข้าวอะไรอ่ะ
เบอร์20
ก็เลยเอาชื่อของคุณครูเบนมาใส่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ซึ่งเป็นเบอร์ 21
ข้าวอะไร
มันผิด
ค่ะ
พ่อนอนรอกินข้าว
แต่พูดก่อนหน้านี้คุณครู
เมื่อกี้กินขนมกับ ไปถ้วยหนึ่งแล้วขนมเปี๊ยะ พ่อนอนรอกินข้าว นอนดูทีวีนี่ สวัสดีค่ะ